Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ และขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดติดตามจตุพลด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นวิธีใช้ S05 นะครับใน EP ที่ 30 แล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเซตเสียงนะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงเรามาใช้งานให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับลำโพง 14 ตำแหน่งนะครับ พร้อมการออกแบบคุณภาพเสียงเป็น home theater นะครับ เพราะลำโพงจะอยู่ในตำแหน่งด้านนี้ครับ 1 ครับ 2 นะครับ และ 3 และข้างประตูบนล่างเป็น 4 5 และก็ซ้ายขวา 6 7 8 รวมไปด้านหลังนะครับ รวมซับวูเฟอร์เป็นทั้งหมด 14 จุดพร้อมกับลำโพงด้านหน้าสำหรับในรุ่นของที่เป็นรุ่น Max นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะมาเซตโดยการที่เราต้องการปรับคุณภาพเสียงเราจะไปตรงไหนนะครับ เราก็จะไปที่รูปรถนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเสียง ซึ่งไปที่คำว่าเสียงลูกค้าจะคงจะเคยปรับต่างๆ แล้วก็คือเสียงต่ำเสียงสูงคือหมายถึงว่าเสียงเบาเสียงดังในรายละเอียดต่างๆ ได้ไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แต่เราจะไปตรงนี้ครับ ด้านมุมขวาด้านบนถ้าเรากดไปด้านขวาตรงนี้ ลูกค้าจะมาเจอหน้าจอของคุณภาพเสียงครับ ซึ่งเวลาที่เราเปิดฟังเราสามารถเลือกการฟังเสียงได้หลาย ๆ ประเภทครับ ว่าเราชอบแบบโรงภาพยนตร์ live house แบบที่ชอบหรือคอนเสิร์ต เปิดเพลงไปด้วยและฟังไปด้วยว่าชอบแบบไหน แต่ตัวใจความหลักเราจะมาอยู่ที่คำว่าเสียงต้นฉบับไฮไฟครับ ถ้าเราเลือกในตำแหน่งนี้ลูกค้าจะมีปลีกย่อยเพิ่มขึ้นมา สามารถที่จะปรับ Equalizer ได้แบบนี้ สามารถปรับเซตแบบที่เราต้องการเองได้นะครับ ก็คือสามารถฟังเครื่องเสียงคุณภาพสูง แล้วก็ปรับได้อย่างที่ต้องการได้นะครับ แล้วก็มีสามารถที่จะเลือกตำแหน่งได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าเราปรับในตำแหน่งว่ากำหนดเองด้านนี้ เราก็สามารถเลือกในมุมที่จะเป็นเน้นเรื่องของให้ลำโพงออกตรงฝั่งด้านไหนได้โดยอิสระ ถ้าเรามาเลือกปุ่มกำหนดเองนะครับ หรือเราเลือกเป็นเบาะคนขับนะครับ เน้นในตำแหน่งของเบาะคนขับ หรือเรามาเลือกแบบทั้งคัน ก็จะเป็นสถานะของรอบคันนะครับ เน้นย้ำครับเข้ามาที่เสียงต้นฉบับไฮไฟตรงด้านนี้และจะปรับเสียงได้ แต่ถ้าเราเลื่อนไปตรงอื่นก็จะไม่มีฟังก์ชันให้ปรับ ก็จะเป็นการเซตเสียง โดยที่ตัวรถได้มีโหมดมาให้คุณลูกค้าเลือก ถ้าเราไม่ชินกับการปรับเอง ลองเลือกโหมดท้ายตามที่ลูกค้าต้องการใช้ดู ฟังเพลงไปด้วย และลองปรับไปด้วยสุนทรียภาพขั้นสูงของคุณภาพเสียงของ S05 นะครับ มาอีกครั้งครับ มาที่เสียงต้นฉบับ และลูกค้าจะมีปุ่ม Equalizer ให้ปรับเอง และก็สามารถกำหนดทิศทางของเสียงที่ให้ออกได้ในโหมดนี้นะครับสำหรับ EP ที่ 30 เป็นเรื่องเล็กๆครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกนะครับ ก็จะมาใน EP ที่ 31 นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าที่ใช้รถ และก็ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe หรือว่าตัดสินใจรถรุ่นนี้อยู่จตุพลขอฝากสาขาอุดร Deepal Maxtech Udon ธานีด้วยนะครับ สวัสดีครับ